โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
คุณเป็นคนแบบไหนเอ่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast คนที่มีโลกส่วนตัวสูง คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูนะคะว่าคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เขาจะเป็นลักษณะแบบไหนอย่างไร คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า ข้อที่1 คุณมีความสุขเวลาที่ได้อยู่กับตัวเอง ไม่ว่าเราจะเล่นเกม อ่านหนังสือ กินข้าว ดูหนัง ฟังเพลงคนเดียว เราก็ยังรู้สึกมีความสุขใจ ไม่เป็นปัญหาใดๆเลยนะคะ ไม่รู้สึกเหงา หรือไม่รู้สึกว่าขาดหายอะไร แต่กลับรู้สึกมันได้พักผ่อน และได้ชาร์จพลัง แม้ว่าจะมีงานพบปะสังสรรค์มากมายให้เราเลือกไป แต่เราก็เลือกที่จะ enjoy กับเวลาส่วนตัว อยู่กับตัวเองมากกว่าไปงานพวกนั้น 2. คุณคิดอะไรได้ดีเมื่ออยู่คนเดียวคะ เราไม่ได้ต่อต้านการเสนอไอเดียหรือการถกปัญหากันในกลุ่มนะคะ แต่เมื่อเราอยู่คนเดียว เรามักจะสามารถกลั่นกรองความคิดออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็เกิดไอเดียบรรเจิดขึ้นมาได้ดีกว่าเวลาที่เราต้องร่วมกันคิดกับคนอื่นๆ 3. เป็นผู้นำที่ดีได้ต่อเมื่อมีผู้ตามหรือลูกทีมที่พร้อมจะนำตัวเองในระดับหนึ่งค่ะ เราสามารถที่จะดึงศักยภาพของคนออกมาได้ดี ถ้าผู้ร่วมงานหรือลูกทีมรู้หน้าที่ตัวเองแล้วในระดับหนึ่ง แต่เราไม่ใช่คนที่จะมาคอยจี้ มาคอยกระตุ้นให้ผู้ร่วมงานหรือลูกทีมนำสิ่งต่างๆจากศูนย์ เพราะการทำแบบนั้นแล้วก็ต้องใช้แรงมากในการออกคำสั่ง ทั้งต้องคอยพูด คอยเคี่ยวเข็น นั่นก็ไม่ใช่งานถนัดของคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเลยนะคะ ปล่อยจุดนั้นให้เป็นหน้าที่ของคนที่ชอบเข้าสังคมเขาทำกันเถอะ เพราะว่าเขาจะมีพลังในการกระตุ้นคนมากกว่าเรานะคะ ซึ่งถ้าเรามีคู่หูในการทำงานที่เป็นคนที่ชอบเข้าสังคมแล้วก็จะทำให้การเดินงานหรือการเดินหน้าของงานได้อย่างลงตัวดีสุดด้วยซ้ำไปนะคะ 4 เราจะเป็นคนที่ท้ายๆที่เสนอตัวเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ยกมือเวลาตอบคำถามในห้องเรียน จนถึงการออกไอเดียในที่ประชุม แม้ว่าเราจะรู้คำตอบหรือว่ารู้ไอเดียที่เข้าท่า แต่เราก็เลือกที่จะให้คนอื่น เป็นจุดสนใจไปก่อน ยกเว้นต่อเมื่อมีคำตอบนั้นไม่ถูกต้องหรือไอเดียนั้นไม่ถูกใจ ตอนนี้แหละค่ะที่เราจะเสนอความคิดเห็นของเราเมื่อยามจำเป็นนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 คนมักจะถามความคิดเห็นของเรา ถ้าสังเกตว่ามีคนชอบถามว่า คุณมีความเห็นอย่างไรในเรื่องราวต่างๆนี้ นั่นอาจเป็นเพราะว่า คุณไม่ค่อยพูดจา ไม่ค่อยพูดจนเขาต้องถาม หรือเพราะว่าคนเขาคิดว่าคุณนั้นช่างสังเกต หรือต้องกำลังคิดอะไรกันอยู่แน่ๆเลย อยากให้เราช่วยแชร์ความเห็นออกมา ถ้ามีคนต้องถามความเห็นแล้วก็ ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้พูดอะไรออกมา ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะว่า เขาคนนั้นจะเข้าข่ายเป็นคนโลกส่วนตัวสูงค่ะ ข้อ 6 นะคะ ใส่หูฟังซะส่วนมาก เวลาที่ต้องอยู่ในสังคม หรือสถานที่ที่มีผู้คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นรถ BTS ขึ้น Uber หรือเดินไปทำงาน นั่งทำงาน ออกกำลังกาย ก็มักจะใส่หูฟังอยู่เสมอ คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าคะ คุณอาจจะชอบฟังเพลงก็จริง แต่ยอมรับมาเถอะว่า คุณกำลังเลี่ยงการที่ต้องคุยกับผู้คนอยู่นั่นเองค่ะ ข้อ 7 ค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงผู้คนที่โกรธและเกรี้ยวกราดนะคะ จะไม่อยากเผชิญหน้ากับคนที่อารมณ์ไม่ดีถึงขั้นโมโห ไม่ว่าคนคนนั้นจะระเบิดอารมณ์ใส่คุณหรือคนอื่น หรือเข้าของ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เก่งเอาซะเลยกับการรองรับอารมณ์รุนแรงแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกหมดแรง ห่อเหี่ยวและอึดอัด ดังนั้นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง จึงมักพยายามหลีกเลี่ยงผู้คนที่โกรธและเกรี้ยวกราดค่ะ ข้อ 8 ได้รับอีเมล ข้อความหรือสายที่โทรเข้ามามากกว่าที่เราส่งหรือโทรออกไปนะคะ เพราะว่าคนที่มีโลกส่วนตัวมักจะโลกพยายามเสี่ยง มักจะพยายามหลีกเลี่ยงการคุยกับผู้คน แม้ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์ก็ตามนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเหตุการณ์จำเป็นก็เลือกที่จะใช้วิธีการส่งข้อความแทนนะคะ และส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่รับข้อความที่ยาวมากกว่าเป็นผู้ส่งนะคะ เพราะว่าคนแบบที่มีโลกส่วนตัวสูง มักจะชอบอ่านและไม่ค่อยตอบ ยกเว้นเมื่อจำเป็นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 9 จะไม่ชอบบทสนทนาผิวเผินกับคนแปลกหน้าหรือคนที่เราไม่สนิทนะคะ คนที่มีโลกส่วนตัวสูงแล้วก็จะไม่ชอบสนทนาที่เรียกว่า small talk หรือบทสนทนาตามมารยาทสังคม มักจะต้องโต้ตอบกับคนที่ไม่รู้จักกันเป็นอย่างดี อย่างเช่น พนักงานร้านสะดวกซื้อสาขาประจำของเรา คนที่เจอกันตามงานพบปะสังสรรค์ เราก็จะเป็นคนที่ชอบคุยกับคนที่เราสนิท หรือมักจะไว้ใจเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะไม่พูดอะไรมาก แต่ถ้าเป็นคนที่เราสนิทแล้วจะพูดอะไรได้เยอะขึ้นเลยนะคะ นั่นก็คือ 9 ข้อนะคะสำหรับคนที่มีโลกส่วนตัวสูง คุณตรงกับข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่า ถ้ารู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ก็ไม่ต้องรู้สึกแปลกใจอีกต่อไปนะคะ ว่าทำไมเราถึงลักษณะในแบบที่ว่าการเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนที่ผิดปกตินะคะ หรือว่าแปลกแยกจากสังคม แต่เราคือคนประเภทที่เก็บรายละเอียดทุกอย่างรอบตัว และโลกส่วนตัวก็มีประสิทธิภาพสูงต่างหากล่ะ แบบนี้อยากเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง หรือคนที่ชอบเข้าสังคม แต่ละคนก็จะมีมุมน่ารักน่ารักของตัวเองเสมอนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast